คืองานของพิมอะพิมไม่ได้จ้าง ออแกไนซ์ เลยนะคะเราอยากทำเองเกือบทุกอย่างเลยอะพิมได้ชุดแต่งงานมาในราคาน่ารักมากช่วยชีวิตพิมมากๆเลยอะคือพิธีกรมืออาชีพคือแนะนำดีมากได้ของชำร่วยที่ถูกใจมาเหมือนกันประทับใจมากคือพอใจมากๆแล้วก็ชอบมากๆรูปพรีเวดดิ้งเราไปกันสองคนแล้วก็เอาขาตั้งกล้องไปไม่รู้ด้วยว่าจะทำทันหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะเราไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้นานมากๆแล้วเนาะก่อนหน้านี้พิมแบบเออติดเรื่องงานแต่งงานใช่เรากำลังจะแต่งงานแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปเนี้ยเราจะมาเออนั่งเมาท์มอยละกันเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งของพิมเกี่ยวกับเรื่องเจ้าสาวมือใหม่ใครที่กำลังจะแต่งงานหรือว่ามีแผนจะแต่งงานอะมานั่งคุยกัน <laughs> เผื่อเราจะได้เตือนกันและกันด้วยว่าเราลืมอะไรไปไหมงานแต่งของพิมอะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะทุกคนมันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ละกันว่าตั้งแต่ตอนแรกเลยอะที่เราเริ่ม plan อะจนถึงณปัจจุบันเนี้ยจัดเตรียมอะไรไปบ้างแล้วมันเหลืออะไรอีกก็ไม่แน่ใจด้วยว่าทำทุกอย่างมาแบบถูกต้องหรือเปล่านะคืองานของพิมอะพิมไม่ได้จ้าง ออแกไนซ์ เลยนะคะเราอยากทำเองเกือบทุกอย่างเลยอะเออคือพิมอะเป็นคนที่มีความฝันว่า <laughs> อยากจะแต่งงานมาตั้งนานแล้วคือเราแบบอยากทำนู่นทำนี่อยากทำ element ต่างๆในงานแต่งเองอะนึกออกปะคราวนี้พิมก็เลยเออแบบไปดีลมาว่าอันนี้พิมขอทำเองอันนี้พิมขอทำเองแล้วด้วยความที่งานของพิมอะมีเวลาค่อนข้างน้อยงานแต่งของหลายๆคนเขาอาจจะ plan กันมาแบบเป็นปีอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าของพิมอะคือมีเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะคะคือตอนนี้พิมลางานอยู่นะทุกคนยังไม่ได้ลาออกนะคะมีหลายคนมากทักมาถามพิมเห็นแบบเออไม่ได้บินแล้วทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยคือพิมยังไม่ได้ลาออกพิมแค่ลามาจัดการธุระอะไรนิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวจัดการเสร็จทุกอย่างอะพิมก็จะกลับไปบินต่อนะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเฮ้ยถ้าเห็นว่าในคลิปเนี้ยพิมแบบลืมอะไรไปบ้างอยากจะเตือนพิมหรืออะไรก็ตามอะฝากเมนต์บอกพิมหน่อยนะคะพิมจะรู้สึกขอบคุณมากๆยังไงก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ งานของพิมอะพิมจะแบ่งเป็นสองวันนะคะเป็นวันพิธีการวันหนึ่งแล้วก็เป็นวันงานฉลองวันหนึ่งพิมขอโทษถ้ามีเสียงรบกวนทุกคนเขากำลังก่อสร้างอย่างแรกเลยที่คนที่กำลังจะแต่งงานจะต้อง plan นะคะคือวันเวลาวันพิธีการของพิมอะก็คือจะได้ฤกษ์มาจากผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าวันฉลองอะคือไม่ได้ซีเรียสก็เอาตามหลังวันพิธีการมาแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยพิมยังไงก็ได้แล้วเราก็จะต้องกำหนดเวลามานะคะว่าอะอย่างพิธีการของพิมอะจะเป็นช่วงเช้างานฉลองพิมจะอยากได้เป็นช่วงเย็นพอเราได้วันได้เวลามาคร่าวๆแล้วอะเราก็จะไปดูสถานที่ได้นะคะเดี๋ยวนี้มันง่ายมากเลยทุกคนพิมอยากจะบอกว่าพิมอะแค่เข้าไปดูแบบที่เดียวที่เราเคย save เอาไว้แล้วหลังจากนั้นอะมันจะมี ad ยิงตามเรามาเอง แคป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 สถานที่เก็บเอาไว้นะคะ เลือกว่าที่ไหนที่เราอยากจะเออไปดูไปคุยกับเขา อยากจะบอกว่าก่อนหน้าที่จะไปคุยกับสถานที่ได้อะข้อมูลคร่าวๆเนาะที่เราจะต้องมีเพื่อให้ทางสถานที่เขาตีราคามาให้เราได้ คือจำนวนแขกคร่าวๆก็พอประมาณแบบประมาณร้อยคนประมาณร้อยห้าสิบคนประมาณสองร้อยคนอะไรประมาณเนี้ยจนถึงตอนเนี้ยพิมยังไม่รู้จำนวนแขกหัวแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยทุกคนจะต้องไป confirm กับเขาใกล้ๆงานจริงๆอีกทีนึงอะเรื่องอาหารนะคะ อยากจะได้เป็นประมาณแบบโต๊ะจีนโต๊ะค็อกเทลมีซุ้มไหมแล้วก็เรื่องการตกแต่งอย่างพิมอย่างเงี้ยพิมมีไอเดียว่าพิมอยากจะทำในส่วนไหนบ้างพิมอยากจัดโต๊ะอาหารเองในส่วนของเวทีให้สถานที่เขาทำเองอะไรประมาณเนี้ยเขาอะจะได้หาแพ็กเกจที่มันเหมาะกับเราให้เราได้ด้วย พิมขอพูดถึงเรื่องวันพิธีการก่อนนะคะ เพราะว่ามันสั้นมาก ส่วนใหญ่อะคุณพ่อคุณแม่ของพิมอะจะเป็นคนช่วย รวมกับที่พิมอะไป search รีวิว Google อะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะ ว่ามันควรจะมีพิธีขั้นตอนอะไรบ้าง พิมอะเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสกับพวกพิธีการมากนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่เป็นคนที่ request มา พิมก็เลยถามคนที่เขาอยากได้เลยว่าเขาอยากจะได้อะไรบ้างนะคะ เราจะได้มีขั้นตอนตามนั้น สิ่งที่พิมรู้สึกว่ามันช่วยชีวิตพิมมากๆเลยอ่ะคือพิธีกรมืออาชีพคนหนึ่งค่ะ คุณพ่อพิมไปหามา พี่เขาอ่ะเป็นพิธีกรงานแต่งอยู่แล้ว คราวนี้คือพี่เขาจะรู้ว่าอันไหนที่มันจำเป็นบ้าง อันไหนที่มันสามารถตัดออกได้บ้าง อันไหนที่เออมันแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ย คือแนะนำดีมาก ด้วยความที่เราอ่ะก็ไม่มีประสบการณ์ใช่ปะพิมไม่ค่อยได้ไปงานพิธีการของญาติหรือของเพื่อนคนไหนมาก่อนเลยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่พิมอะเออเหมือนลืมๆไปแล้วบ้าง เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าถ้าจัดเองอะจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็เลยเออมีพี่คนนี้มาช่วยเอาไว้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ใครอยากได้ contact สามารถหลังไมค์มาถามพิมพ์ได้นะคะ พอเรารู้แล้วว่าเราจะจัดพิธีอะไรบ้างอะเราก็ไปหาอุปกรณ์สำหรับพิธีนั้นๆมานะคะ รีวิวใน Lemon แปด อะไรเงี้ยเยอะมากๆเลย เราจะเช่าหรือว่าเราจะซื้อมีหลายเว็บไซต์หลายแหล่งมากๆเลยอะทุกคนเออพิมพ์ลองไป search ดูนะ แต่ว่าในส่วนเนี้ยคุณพ่อคุณแม่พิมก็เป็นคนช่วยหาให้อีกทีนึงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราอะไปเจอมาหลายอย่างมากอยู่ในแอปส้มก็มีอยู่ในกลุ่ม Facebook ก็มีทุกคนมันจะมีกลุ่มที่ชื่อว่าแบบส่งต่อของเจ้าสาวอะไรประมาณเนี้ยส่งต่อของงานแต่งอะเข้าไปดูเฉยๆก็ได้ว่าเออเขาขายอะไรกันอะมันก็แปลว่าเอออุปกรณ์พวกนั้นอะเราจะต้องซื้อนะคะ ก็คือจะมีพิธีตักบาตรตักบาตรในเรือ เออคือคือโรงแรมมันเป็นโรงแรมริมริมน้ำอะนะเราก็เลยตักบาตรจากในเรือได้นะคะพิธีสู่ขอให้ไปรับตัวเจ้าสาวมาจากห้องนึงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพิธีรดน้ำสังนะคะ ก็ประมาณนี้เองนะเออแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันเออเป็นโรงแรมของพี่ปายเขาด้วย คราวนี้พอมันเป็นโรงแรมของเขาเองทุกอย่างมันก็เลยเออมีคนช่วยมีอะไรง่ายไปหมดเลยนะคะ พิธีการของพิมก็จะประมาณนี้ และต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของงานฉลองพิมมีโพยด้วยเพราะว่า detail เยอะมาก จะเป็นงานที่พิมพ์ทำเองเยอะมากนะคะ พิมพ์จัดการซะส่วนใหญ่ อย่างที่บอกว่าเราได้วันเราได้เวลาแล้วใช่ไหมคะ พิมพ์ก็ไปดูสถานที่ที่พิมพ์ชอบเออเขาก็จะถามเรามานะคะ ว่าเราอยากจะได้ขั้นตอนอะไรบ้าง สถานที่เขาจะเป็นคนช่วยเราแหละ พิมพ์อะแยกวันพิธีการเป็นอีกวันหนึ่งแล้วใช่ไหมในส่วนของวันนี้มันก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรนะคะ จะมีแต่ detail ที่เออพิมพ์อยากทำแล้วก็พิมพ์อยากได้ภาพ สถานที่อ่ะพิมพ์เลือกเป็นแบบ wedding venue เนาะเป็นที่จัดงานแต่งงานโดยเฉพาะที่ที่พิมพ์ชอบอะมันจะแบบออกแนวขาวๆ ต้องดู budget ของเรานะคะ แล้วก็ดูว่าเราอะชอบสไตล์ไหน บางคนอะอาจจะชอบแต่งในโรงแรม ริมทะเล ริมภูเขาต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ย จริงๆตอนแรกอะมีคิดว่าเฮ้ยอยากจะได้รูปแบบริมทะเลมันน่าจะน่ารักดี แต่ว่าเพื่อนๆหลายๆคนบอกมาว่าเดี๋ยวหัวมันจะแบบมันจะยุ่งหัวเหนียวอะไรอย่างงี้นะ ก็คือพิมพ์จะได้วันได้เวลาแล้วก็จองสถานที่แล้วใช่ไหม แล้วสถานที่ก็จะเออแอบ confirm ขั้นตอนกับเราด้วยว่าในงานของเราอ่ะมันจะมีอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะพอพิมพ์ได้ข้อมูลอะไรพวกนี้มา พิมพ์ก็เริ่มทำการ์ดแต่งงานเลย พิมพ์เป็นคนขี้ลืมทุกคนแล้วเวลามีคนถามอะไรมา พิมพ์จะลืม ตอนแรกๆอ่ะยังลืมวันเลยว่า <laughs> ว่าจัดวันไหน คราวนี้เราก็เลยคิดว่าเออเรารวบรวมข้อมูลทุกอย่างมาใส่ในการ์ดดีกว่า เวลามีอะไรเราจะได้เปิดดูนะคะ แล้วพิมพ์ก็เลือกที่จะใส่ไทม์ไลน์ลงไปในการ์ดของพิมพ์ด้วย พิมพ์คิดว่าหลายๆอย่างอ่ะมันมี detail ของมันนะทุกคน พิมพ์อยากทำเป็นคลิปแยกมากๆเลย อย่างเช่นการ์ดอย่างเงี้ย พิมพ์ก็แบบไปซื้อครั่งตาประทับอะไรอย่างงี้มาทำเองเลยนะ คิดว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปแยกให้ดีกว่าเพื่อนๆจะได้ดูไปง่ายๆนะคะ คลิปนี้พิมขอเป็นแบบเออข้อมูลรวมๆคร่าวๆแล้วกันเนาะ ต่อมานะสิ่งที่พิมเริ่มทำแบบแรกๆเลยอะ่ะคือพิมลองคิดดูว่าอะไรที่มันใช้เวลานานนะคะ แล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับคนอื่นด้วย อย่างเช่น พิมรีบไปจองพวกช่างแต่งหน้าช่างทำผมตากล้อง พิธีกร วงดนตรีอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นเรื่องชุดที่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน คือชุดแต่งงานของพิมอะค่ะ ตอนแรกพิมไปดูมาหลายแบบมากๆ คือทั้งเป็นแบบที่เขาขายชุดแต่งงานโดยเฉพาะที่แบบไปซื้อสำเร็จรูปที่ไปเช่าเช่าตัดไปตัดอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะเราแอบรู้สึกว่าเออพิมเป็นคนค่อนข้างชิลระดับหนึ่ง <laughs> เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะต้องแบบไปร้านชุดแต่งงานอะไรขนาดนั้นดันโชคดีที่ได้ contact มาพอดี คือเขาเป็นร้านตัดชุดให้ที่เขาขายอยู่ตาม ไอ จี อะไรอย่างนี้เลยอะนะ พี่เขาสามารถตัดชุดราตรีได้ด้วย แล้วก็เลยเออแอบแอบแกล้งๆ <laughs> ส่งแบบแล้วพี่เขาบอกว่าพี่เขาทำได้นะ แบบเรามาวัดตัวมาดูก่อนก็ได้ว่าเป็นยังไง พอพิมพ์ลองไปคุย detail กับเขาพิมรู้สึกว่ามันโอเคนะคะ คือพิมพ์ไปเลือกผ้าที่ร้านผ้าเองเลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้ detail แบบนี้แบบนี้สีนี้ แล้วคือตอนนี้ชุดเสร็จแล้ว แล้วคือประทับใจมาก คือพอใจมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่ที่ตัดให้เหมือนกันที่ทำให้พิมพ์ได้ชุดแต่งงานมาในราคาน่ารักมาก เรื่องชุดก็อยากจะมาทำคลิปแยกเหมือนกันทุกคน ต่อมานะคะ เรื่องของชำร่วยพิมพ์ก็ทำเองเหมือนกัน ไป search หา Pinterest อะไรอย่างนี้แหละว่าเออของชำร่วยมันจะเป็นอะไรดี คือพิมพ์อยากได้ที่มันจะสามารถใส่ detail ของเราลงไปในนั้นได้วาดรูปขึ้นมาแล้วก็เอาไปทำเป็นแพ็กเกจอะไรสักอย่าง ตัดสินใจว่าอยากจะได้เป็นไม้ขีดไฟนะคะ ดันโชคดีที่ไปเจอในแอปแอปส้ม <laughs> มีคนที่เขาขายเป็นแบบไม้ขีดไฟ แล้วพิมก็รู้สึกว่าไอ้กล่องเนี่ยเขาน่าจะเออน่าจะทำขึ้นมาเอง ทักไปถามที่ร้านเขานะคะว่าถ้าพิมอยากจะได้จำนวนเท่านี้แบบ customize กล่องเองได้ไหมเดี๋ยวเราส่งไฟล์ให้ พิมก็เลยได้ของชำร่วยที่ถูกใจมาเหมือนกัน รูป pre-wedding แล้วก็ wedding presentation นะคะ เออพิมก็ตัดสินใจว่าพิมจะทำเองทั้งหมดเนี่ยแหละ พิมไปถ่ายมาแล้วนะทุกคน พิมไปที่ทะเลมานะคะ เราคิดว่าเราอยากถ่ายเอง เออมีพี่ตากล้องอะไรเงี้ย เราจะแบบ เดี๋ยวเรายิ้มแล้วมันเกร็งอะ ก็เลยอยากถ่ายเองนะคะ ถ่ายเองในที่นี้หมายความว่าเราเอาเราไปกันสองคนแล้วก็เอาขาตั้งกล้องไป สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะ ก็คือชุดเนาะ แล้วก็ถ้าจะแบบมี prop สวยๆก็คือมีไอเนี่ยเรียกว่าอะไรนะที่คลุมหัวเจ้าสาวอะ่ะ เออแล้วก็แบบดอกไม้แหวนอะไรประมาณนี้แล้วก็ลองเลือกสถานที่ดูนะคะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน เสียดายนิดนึงที่พิมพ์เตรียมไปแค่ชุดเดียวนะ ถ้าเราเตรียมไปสักสองชุดอะมันน่าจะมันน่าจะได้รูปที่หลากหลายมากกว่านี้ ส่วน wedding presentation อะพิมพ์อะอยากตัดเองทุกคนด้วยความที่เราถ่ายคลิปเองแล้วเราก็ตัดคลิปเป็นใช่ปะเราก็เลยอยากทำเองอีกแล้วนะคะ แต่ว่าสารภาพเลยว่ายังไม่ได้ทำ <laughs> ไม่รู้ด้วยว่าจะทำทันหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าทำอะไรเสร็จแล้วก็น่าจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆอ่ะรีบๆทำเลยคือ ถ้าใครที่ตัดสินใจว่าอยากจะซื้อของอะไรมาเองอ่ะ แบบไม่ได้ไปจ้างสถานที่อย่างพิมพ์อ่ะ พิมพ์อยากจะจัดนู่นจัดนี่เองนะคะ แล้วเราจะต้องมี prop ที่เราจะต้องซื้อมาเอง อย่างเช่นแจกัน <laughs> ดอกไม้อะไรเงี้ย แล้วแจกันที่เราอยากได้พิมพ์ก็ลองไปดูมาแล้วนะว่าถ้าเราสั่งมาจากจีนอ่ะ มันจะได้แบบที่น่ารักกว่า แล้วก็ราคาที่ดีกว่า พิมก็เลยคิดว่าส่วนเนี้ยคือมันต้องใช้เวลาในการสั่งมาเนาะ เคยสั่งมาแล้วแล้วมันแตกด้วย แล้วก็ต้องแบบเออสั่งมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลาอยู่นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นหมวดหมู่ของเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวบ้าง คือส่วนเนี้ยพิมรู้สึกว่าเออมันเป็น part ที่สนุกนะ <laughs> อยากจะมีกี่คน มีใครบ้าง แล้วแต่ละคนอะให้ทำอะไรบ้าง ให้ช่วยอะไรเราบ้าง ตอนนี้พิมไปคุยกับสถานที่ที่เออพิมไปจองอะเขาแนะนำมาว่าเออเวทีของเขาอะค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าสมมติมีฝั่งละแบบสี่คนมันจะอยู่บนเวทีแล้วถ่ายรูปออกมาได้สวย จริงๆคอนเซ็ปต์งานแต่งงานของพิมอะพิมอะอยากให้ทุกคนสบาย อยากให้ทุกคน enjoy รวมถึงพิมพ์ด้วยนะ คืออยากให้เพื่อนๆแบบไม่ต้องทำงานหนักอะไรมากนะคะ มาเหมือนมางานปาร์ตี้ ก็เลยจะไม่ได้ใช้งานใครหนักมากหรอก คือแต่ละคนก็อ่ะคนนึงไปพูดเป็นคนแบบช่วยพูดอวยพรให้หน่อยละกัน คนนึงเป็นคนแบบดูหน้าผมให้เราหน่อยละกันว่าลิปเราติดฟันไหม อีกคนนึงแบบอ่ะช่วยอยู่ต้อนรับแขกลงทะเบียนให้หน่อยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่หลายงานที่พิมเห็นอะ เออจะชอบแบบเหมือนกำหนดสีกำหนดผ้าแล้วก็บางทีไปสั่งตัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าของพิมอะพิมแค่กำหนดสีอย่างเดียวไปหาแบบที่ตัวเองชอบกันมาเลย แบบเนื้อผ้าอะไรก็ได้พิมไม่ซีเรียสจริงๆตอนแรกอะไม่ได้อยากจะกำหนดสีกับอะไรเลยด้วยซ้ำแบบเออทั้งงานอะไม่อยากให้มันมีธีมสีอะไรเลย อยากให้ทุกคนได้ใส่สีที่ตัวเองชอบมา แต่ว่าเพื่อนพิมมันก็แบบอยากได้ยศเพื่อนเจ้าสาว อยากแบบอยากเด่น <laughs> อยากไม่เหมือนใครในงาน เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวแบบแต่งตัวมาสีเหมือนคนอื่นกูจะทำยังไง ก็เลยเออกำหนดสีให้เพื่อนนิดนึง แล้วพี่หมาก็แอบทำเป็นแบบกล่องของขวัญให้เพื่อนเจ้าสาวด้วย เราจะไปมอบหมายหน้าที่ให้เขาใช่ปะก็เลยแอบเอาแบบเออของขวัญเล็กๆน้อยๆจากเราไปไปแลกกัน detail อื่นๆในงานอะที่มีทั้งแบบเสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่เสร็จด้วยนะ <laughs> คือเรื่องที่แบบเอตกแต่งเองต่างๆเงี้ยเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อแจกันเพิ่มไปดูกับร้านดอกไม้ที่บอกใช่ป่ะแล้วก็อยากให้มันมีพวกเชิงเทียนมีขนมปังมีผลไม้อะไรอย่างงี้วางอะเออเดี๋ยวเราก็จะต้องไปคิดในส่วนนั้นด้วย แล้วพิมก็อยากทำนี้ด้วย <laughs> อยากทำฟิลเตอร์ ไอ จี คือพิมรู้สึกว่าถ้าเออเออแบบเพื่อนๆถ่ายรูปกันแล้วหาตัวเราไม่เจออย่างเงี้ยอย่างน้อยมีฟิลเตอร์ที่มีหน้าเราอยู่ในนั้น มันก็น่าจะน่ารักแล้วก็ตลกดีนะ อ๋อ แล้วก็จะมีเค้ก เค้กกับพิมโชคดีที่เพื่อนสนิทพิมมาเขาเปิดร้านเค้กพอดีนะคะ แล้วก็เลยส่งแบบเค้กที่เราอยากได้ ลองส่งให้เพื่อนดูว่าสามารถทำได้ไหม ซึ่งตอนแรกเพื่อนก็บอกว่า <laughs> มันยาก มันไม่สามารถทำได้ แต่ว่าเราก็แอบกึ่งบังคับนิดนึงว่าทำให้หน่อย ยังไม่รู้เลยนะว่าจริงๆแล้วสรุปอะมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเพื่อนพิมก็พยายามจัดการให้อยู่ ก็ขอบคุณเพื่อนมาก สุดท้ายและที่พิมรู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คือเรื่องแหวน จริงๆเรารู้สึกว่าแบบเออมันควรจะเสร็จไปตั้งนานแล้วเนาะ แต่ว่าพี่ปายบอกว่ามัน <laughs> มันมันไม่ยากขนาดนั้น เดี๋ยวสุดท้ายเราต้องรีบๆไปหาแหวนเลยค่ะ เนาะ ช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงหนึ่งเดือนก่อนวันแต่งใช่ป่ะ จะเป็นช่วงที่จริงๆพิมเริ่มแจกการ์ดไปบ้างแล้วแหละ อีกหนึ่ง detail ในการแจกการ์ดนะคะ ก็คือชื่อจริงของญาติผู้ใหญ่ เพื่อนพ่อเพื่อนแม่คนไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเอาการ์ดไปให้เขาด้วยตัวเองได้ แล้วเราต้องส่งไปรษณีย์ไปอย่างเงี้ย ก็รีบๆขอที่อยู่มาตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ถ้าสมมุติเรามีรวบรวมมาเป็นไฟล์ก่อนอะมันจะทำให้เราเขียนการ์ดได้ smooth มากเลยทุกคน จริงๆพิมว่า ขั้นตอนนี้แหละน่าจะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เราจะได้ confirm แขกเราอีกทีหนึ่งจะมาได้ไหมจะเอาใครมาบ้างมี plus one ไหมเออเพื่อนๆแต่ละคนมี condition ไม่เหมือนกันนะอยากให้ลองคิด detail ของมันด้วยเพราะอย่างของพิมพ์อะพิมพ์พลาดไปนิดนึงเพื่อนพิมพ์อะหลายๆคนเป็นแอร์นะคะแล้วเขาจะจัดตารางบินของเขาค่อนข้างยากตารางบินมันแบบมันต้องขอล่วงหน้าหลายเดือนคราวนี้ของพิมพ์อะบอกเพื่อนช้าไปนิดนึงเพื่อนบางคนของพิมพ์อะก็จะขอวันลามาได้ไม่ทันคราวนี้ก็เลยต้องไปลุ้นๆเอาว่าเออเขาจะได้วันหยุดตรงกับวันที่พิมพ์แต่งงานไหม ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้พิมพ์ว่าพิมพ์ก็ทำไปประมาณนี้แหละทุกคนคือพิมพ์อาจจะลืม detail อะไรไปบ้างไหมเออก็ก็ไม่แน่ใจนะคะแต่เราอะอยากมาทำคลิปแยกจังเลยแบบเรื่องการเรื่องชุดแต่งงานแล้วก็ถ้างานเรามันจัดขึ้นแล้วแบบมันเกิดขึ้นแล้วอะก็น่าจะมีแบบรีวิวงานแล้วก็สรุปงบอะไรอย่างนี้ดีไหมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์หรือว่าเอ๊ะเอ๊ะมาก็ได้เอ๊ะพิมพ์มาลืมสิ่งนี้นะคะคอมเมนต์บอกพิมพ์ได้เลยนะหรือว่าอยากจะมาคุยกันเรื่องอะไรอะทัก ไอ จี มาก็ได้นะคะช่องทางอื่นพิมจะไม่ค่อยเห็นทุกคน ไอ จี ยัง noti ไม่ค่อยขึ้นเลยแต่ว่าถ้าพิมพ์เห็นนะพิมพ์ก็จะตอบตลอดนะหวังว่าคลิปนี้จะอย่างน้อยก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ของพิมพ์แล้วกันนะคะก็แอบตื่นเต้นนะอีกเดือนหนึ่งจะแต่งงานแล้วยังไงคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะวันนี้พิมพ์ก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้ <laughs> บ๊ายบาย